สวัสดีค่ะ พบกับช่องสไตล์เอื้อยหล้าเด้อจ้าเด้อ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ด้วยจ้าเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สไตล์เอื้อยหล้าเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็พาลูกสาวหล้ามากินก้อยขนมจีนใส่น้ำปลาร้าจ้ะ สไตล์เอื้อยหล้าก็ใส่อันปลาทูนำเนาะจ้ะเนาะ ผักมาเป็นสวนๆ เลยจ้ะ มีมะเขือ มะระขี้นก มีมะระไอ้ใหญ่จ้ะ แล้วก็มีพริก มีมะเขือเทศ มีไอ้ถั่วพู มีหอม บ้านเฮาเอิ้นอันผักหอมบัว อันนี้ผักบ้านเฮาเอิ้นผักชีเนาะ อันนี้อันผักหอมเปรย์ อันนี้บักแตงจ้ะ มีผักกาดขาวจ้ะ บ่เว้าหลายเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า กินเลยจ้ะ กินไหมลูก ลูกสาวหล้าอยากมาออกกล้องนำจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า มะเขือเทศ ไปลองมองมะระ แกล้มกับมะระเนาะพี่น้องเนาะ กินเบิดบ่นี่พี่น้องจ๋า มาเด้อ แกล้มกับมะระแซ่บ พริก แซ่บอีหลีพี่น้อง มาเลยจ้ะ ขนมจีนเส้นยาวๆ พี่น้อง มาจ้ะ มะเขือเทศ แซ่บหลาย กินแล้วผิวสวยเขาว่า ผิวสวยสวยเขาว่า กรอบพี่น้อง
ผู้สมัครนายก อบจ. สระแก้ว เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 ขวัญเรือน เทียนทอง เบอร์ 3 มุ่งมั่นอาสาพัฒนาบ้านเรา โปรดเลือกขวัญเรือน เทียนทอง เบอร์ 3 อดีตนายกสมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนไทย จังหวัดสระแก้ว
จะมีเสียงรบกวนแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นกำลังหาเสียงเลือกตั้ง บ้านอยู่ติดถนนจ้ะ ก็เลยเสียงดังนิดนึง สไตล์เอื้อยหล้ากินได้ทุกผักเลยจ้ะ แซ่บพี่น้อง มาเลยจ้ะ โอเค แซ่บแซ่บพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้า ถ่ายข้างบ้านพี่น้อง จั่งได้ฟีลเย็น
2563 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น เข้าคูหารับบัตรสองใบ บัตรเลือกนายก โปรดเลือกขวัญเรือน เพียงทอง เบอร์ 3
กินมะระ ครับ เด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลีเหรอ กินก่อนกิน มะเขือเทศ นุ่มหลังหวานเย็นเย็น พอแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าเด้อ ผิดพลาดอิหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่งได้เฮ็ดได้บ่ทันถึงเดือนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณอันคำติชมของพี่น้องทั้งหลายทั้งปวงเด้อ สไตล์เอื้อยหล้าก็จะมาปรับปรุงเด้อพี่น้องเด้อ คอยปรับปรุงไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่งเฮ็ด ฝากลูกสาวหลานเด้อจ้าเด้อ ชื่อน้องมดแดงจ้า สวัสดีค่ะติล่ะ จ้า อันฝากเป็นกำลังใจให้น้องเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าน้องเพิ่นอยากมากินนำเนาะจ้าเนาะ เพิ่นอยากมาออกคลิปนำแม่ จ้า แค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ